ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงหรือเปล่า เราน่าจะได้ยินประโยคนี้กันมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะ และเราอ่ะมักจะท่องเองป๊อปนี่แหละท่องตลอดเวลา จะทำอะไรก็แบบต้องมีความพยายามนะ มีความอดทนนะ แล้ว สิ่งที่คุณอยากได้มันจะเกิด เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนอาจจะไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องสำเร็จเสมอไป แต่คุณต้องมีความอดทนด้วย เอาเป็นว่าความพยายามอาจจะไม่ทำให้คุณสำเร็จ แต่ความสำเร็จทุกๆความสำเร็จคุณต้องมีความพยายามกับความอดทน ง่ายแค่นั้นแหละ ฟังแล้วอาจจะรู้สึกหนักๆหน่อย แต่คุณลองไปดูนะคะ ถ้าคุณไม่อดทนพอ ต่อให้คุณมีความพยายามแค่ไหนคุณก็จะล้มเลิกเร็ว อ่ะ มันต้องมาคู่กัน เอาเป็นว่า ลองทำดูค่ะ นอกจากพยายามแล้วก็บวกความอดทนของคุณไปด้วย แค่นั้นเอง ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็จะอยู่ที่นั่นแหละ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ